ไบรอัน เทซี่นะคะเป็นนักธุรกิจเป็นนักจิตวิทยาระดับโลกเลยนะคะที่เขาได้กล่าวเกี่ยวกับวิธีการทำธุรกิจนะคะหรือว่าการขายไว้นะคะว่านักธุรกิจทุกคนนะคะต้องวิเคราะห์ตัวเองจากภายในนะคะเริ่มจากอะไรเริ่มจากพฤติกรรมหรือว่า mindset ของตัวเองนะคะที่มีต่อลูกค้าเขานะคะได้ทำแบบประเมินในเรื่องของความซื่อสัตย์นะคะว่าตัวเองนะคะได้ผลิตสินค้าเนี่ยทำอะไรเพื่อลูกค้าหรือว่าลูกค้านะคะได้ประโยชน์อะไรจากสินค้าของเราในความซื่อสัตย์ในตรงนี้นะคะเป็นสิ่งแรกเลยนะคะที่เขาทำการประเมินข้อ 2 นอกเหนือจากความซื่อสัตย์แล้วคุณจะต้องรู้ว่าอารมณ์ของคุณเวลาที่คุณเจอความพ่ายแพ้หรือว่าคุณต้องเจอคำปฏิเสธของลูกค้าคุณจะทำอย่างไรและนี่คือข้อหนึ่งและเป็นข้อสำคัญที่ไบรอัน เทซี่ได้กล่าวไว้เลยว่าคุณต้องรู้จักระงับอารมณ์ของคุณแม้กระทั่งเวลาที่คุณเจอการปฏิเสธคุณจะต้องทำสีหน้าท่าทางอย่างไรกับลูกค้าของคุณแล้วคุณต้องไม่มีปฏิกิริยานั้นกับลูกค้าของคุณเด็ดขาดคุณรู้ไหมคะว่าเวลาที่คุณมีอาการที่ไม่ดีหรือว่าเวลาที่คุณเจอลูกค้าปฏิเสธแล้วคุณทำหน้าทำตาหรือว่าอารมณ์ของคุณมันจะทำให้ลูกค้าของคุณจับได้ว่าคุณกำลังรู้สึกยังไงกับลูกค้า แล้วมันจะทำให้เขานะคะไม่ trust ในตัวของคุณเขารู้ว่าคุณกำลังต้องการที่จะมาขายของอย่างเดียวครูขอยกตัวอย่างเวลาที่คุณไปขายประกันกับเขาแล้วลูกค้าปฏิเสธบอกว่าโอ้ฉันมีแล้วนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่น คุณไม่ได้ให้ความรู้ว่าประกันน่ะมันสำคัญกับชีวิตของเขาหรือครอบครัวของเขาอย่างไรแต่คุณเลือกที่จะต้องการไปขายของแล้วพอเวลาที่ลูกค้าคุณปฏิเสธคุณก็เริ่มมีสีหน้าหรือแววตาหรือว่าคุณไม่กลับไปคุยกับเขาหรือว่าไม่มีการสานสัมพันธ์แบบใดๆที่มันดีเกิดขึ้นอีกเลยทำให้คุณไม่รู้ว่าตอนนั้นเขาลูกค้าของคุณกำลังเจอผลกระทบอะไรอยู่หรือว่าเขาอาจจะไม่พร้อมที่จะจ่ายตังค์ตอนนั้นแต่ในอนาคตเขาอาจจะเห็นค่าหรือว่าให้ความสำคัญหรือว่าเขาอาจจะถูกใจคุณก็ได้ในวันที่คุณมาหาเขาหรือให้ความรักกับเขาให้ข้อมูลเขาให้ความรู้กับเขาและนี่แหละค่ะที่ไบรอัน เทซี่บอกว่าสิ่งที่คุณต้องมีคือ 1. ความซื่อสัตย์ 2. อารมณ์จากภายในของคุณและนี่แหละไบรอัน เทซี่เขาให้คุณวิเคราะห์ตัวเองก่อนที่คุณจะไปขายของและ 2 ข้อนี้นะคะเป็นข้อที่ไบรอัน เทซี่นะคะให้ความสำคัญกับการขายหรือการทำธุรกิจเป็นอย่างมากแล้วคลิปหน้านะคะครูก็จะมีเคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับการขายหรือว่าการทำธุรกิจแบบนี้มาฝากกันอีกนะคะบ๊ายบาย